เอ๋ลงมาเยอะ
นั่นน่ะ ไปลงมาลงมา
เรือไข่โครงไม่เอาเรือนั่นนะ
ลำนี้ไง
จำนี่โค้งเหรอ ลองจำตาได้ปัดเลค่ะดู เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ของพี่ตู้ย้ายลำนี้
ถึงอันนั้นนะซ้ำนะซ้ำเดียวกันนะให้เราไปรับลูกก่อนนะ
นั่นน่ะ ไปไปละไปเลยนั่งลงมา
ไหนลำเดียว
อ่า
ถึงลำในโค้งอ่ะ
แต่ถ้ามาตาตายไปเอง ลุกไปตาตายก็ได้แต่ถ้า มาถูกไปแค่เรือแต่ถ้ามันอยู่ตรงนี้เดี๋ยว
ลงในของไม้ลงเนี่ยเลยจะพูดไหม
เออ
ไม่แน่นะ แค่เรือบอกกันนะ ไปเรือเองมาทำไม
เอา
มันมาจากเรือ
นั่นอย่าบอกแกเผื่อนี่
โอเคเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวกันเลย
เอา
ลำนั้นก็เคยเล่านะ ไอ้ตอนในไม่จ้างนะ
อะไรอ่ะ
อยาก
ที่ใส่มันมาอยู่อะไรตรงเนี้ย ที่ว่าเป็นไอ้เกี้ยวเกี้ยวเนอะพ่อ
จ้างจ้างไปจดจ้างที่เขาสู้ไป
ถึงไข่บุกอ่ะ
นี่นี่
ตอนนี
ถึงทุน้ไหมนี่
เรามาหาหอยอะไรสักอย่างไม่รู้
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อกำลังดูนะ
อ่านี่มาตรงนี้
นี่ อุ้ยอันอันอันยิ่งจัง พ่อมันเกิดเหตุไหมเหรอ นี่มันไม่เคยมีเลยทุกคนแถวบ้านอะ ดู
นี่อยู่ตรงนี้
แต่ว่าเนี่ยเรามาเจอตัวใหญ่มาก
ลูกเจ้า โอ้ยวิ่งขึ้น
หอยอะไรอ่ะ โอ้
อ่านี่ลูกต้นจาก ได้เดี๋ยวนะ
ลงลงจากตรงนี้เลยไหม
อย่างเลย
เนี่ยเมื่อกี้กลับมาจากทำงานใช่ปะทุกคน แล้วก็พ่อเล่าว่าพ่อเจอหอยอะไรไม่รู้อะดำๆ ตัวใหญ่ๆ เท่าสามนิ้วเออ
อ่านี่มาตรงนี้ นี่พวกลงแล้วนี่
แล้วก็ แกก็พาเรามาเลย
อืม
เนี่ยพามาดูเลย ตัวใหญ่จริง
นี่นะ
พอพอเผื่อ
นี่ตัวเล็กมั้ย ก็มาคุณลูกจ้า
พอมาคุณลูกจ้า <laughs> มา ซึ่งลูกจ้าใครออกมาแต่ได้
มาปลูกให้มันตาย
อืม
โอ้
อืม
ฮะอย่าบอกใครอย่าบอกใคร
อ่าเอา
ใครเห็นแล้วเงียบนะใครเห็นแล้วอย่าแชร์ต่อนะ
ลองเลยลอง
มันเป็นหอยอะไรไม่รู้
นี่ลูกมันนี่ลูกมัน
นั่นไง
พอเอาลูกมันไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวดู ลูกมันเริ่มเหงาเว้ยเดี๋ยวคุณรับ
พอก็เอาลงไปเลย ลูกไม่ใช่เกลือมาลูกอยากกินลงมั่ง
มันโหลไหมนี่
ไม่รู้ก็มัน
อ๋อกว้างกูด
น้ำขึ้นมัน
ฮะ
น้ำขึ้นมันดีว่าเลย
เดี๋ยวเราลองล้วงดูมั่งนะอุ้ยเราจะหัวทิ่ม
น้ำขึ้นมันดีว่าเลย
เดี๋ยวเราลองล้วงดูมั่งนะทุกคน
ดีว่าเพื่อ
ตรงนั้นมันยังร่างที่ตัวอยู่ที่จ้ะ
เอ้ยอ่ะ นะอันนี้พ่อหากับนะ เอ้ยผมคุยให้อยากจังนะ
นี่อยู่นี่เราทำนี่ร่องตัวตัวลูกของเราทำไม่ได้
ใคร เราหาไม่เจอว่ะ ดูดิ
มันกลับไปเลยของยายเดียวตรงนี้
นั่นไง
โอ้ แล้วมันก็ยังมีชีวิตเลยว่าทิมว่าทิม
เอา เอา
อืม
เออ
เอา
อะไรอ่ะ
ว่าเป็นเดียวนะ
นี่เราไม่รู้มาก่อนเลย
เอา
ว่านี่นี่คือไม่ไม่ว่าไม่ว่านี่เลยใช่ไหม
นั่นไง เอา
ว่าเป็นเลยเนี่ย
สุดยอดเลย
มันอยู่การยันกันมาแล้วมันอยู่การยิ่ง
พอมีเบื้องแก้วไหมลุกลงไปท้ายฝั่งนู้น
อยู่ว่า
อย่างอย่างบอก
เมดากันนี่จบ
ฮะ
ว่าเมดา
ดาว ดาวซื้อ
ดาเราจะรู้ละ นี่เดี๋ยวเราลงไปถ่ายฝั่ง
อุ้ยตัวนี้
ฝั่งนู้นให้ดูนะ ว่าเขาหากันยังไง
เหมือนเกลียวเหมือนเกลียว
บอกนี่บอกนี่
เอาตัวเล็ก
นี่
บอกผมตึงมันโกนสามสี่สามสี่นะ
อุ้ย
เอออันเลยนะ
ดูได้ไหม
นี่นะกับพ่อกำลังหากันอยู่ <laughs> เจอเฉย มาแต่ไหนอ่ะ โอ้ยังเยอะเลย
เรียบร้อย
ที่น้องเอิญมีเลยไหมพอพอพอไปเทศถึงมียังนะ
ไม่ ไม่ต้องเล่น
นั่นน่ะซ้ำผมตัวแล้ว
จริงอ่ะ
โอ้ย
นี่ตรงนี้ไม่ครบเลย
ฮะ
ตรงนี้ไม่ครบเลย ก่อนเลย ผมไม่ครบนะ นี่ไงกัน
หันน่ะซ้ำผมตัวแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวนะ มาดูนี่
ฮะ
อยู่นี่พี่นะ
ใครรู้ว่าเป็นหอยอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ด้วยนะ <laughs> ว่าที่ไหน
อือแล้วมันขึ้นมาจากตัวตัว
ที่ไหนเรียกชื่อกันยังไงคอมเมนต์ไปด้วยนะเดี๋ยวเราลองไปหาข้อมูลดูว่าเป็นหอยชนิดไหน ว่าที่เออไม่เคยเห็นเลย เอาอะไรวะ
มันคุดมันเป็นซุ้มหมดเลย
อะไรได้อยู่
ถึงแล้วมันไม่มีมันไม่หับมันไม่มันไม่ยานปากเลยเหรอมันไม่โหลปากเลยเหรอ
มันอยู่เป็นหน่วย
มันโหลปากไหมนะถ้ามันอยู่ผิวไหม
อ่า ไม่รู้
ไม่
ฟังเลยเหรอ
เวลาน้ำขึ้นมันน่าจะขึ้นมาทำนะ
ได้
พอก็ช่างอีมาลูกจากเลยจ้ะ อันนี้ลูกจากที่พอบอกกันกันเดี๋ยว
ไม่รู้เลย
นะ เอามาเลยดิ
จะได้ช่วยได้เลย
เดี๋ยวลูกจากขึ้นให้ลูกแกน
มันมาเลยเนี่ยมืด นี่ดำดำ
เอานุ
อยู่บนดิ้งปีน
อ่าอันมันอยู่บนตื้น
เอออยู่บนดิ้งปีนผมเพิ่ง น้ำผมอยู่แรงนี่ดอก
อืม
มันดูยังน้ำขึ้นอยู่ทำนะ
แล้ว มันคว้างอยู่ หรือว่าไม่มีไม่มีนะขอบเจ้ย
อืม เอาไปป่าคนทุก
เพื่อ ง่ายนะตั้มเป็นลวงปักเดียวอือเพื่อ
อืม มันอยู่เพื่อไปแล้ว
เราไม่รู้นี่อายุมันซื้อ เออ
เออมันอยู่ลึก
ไอ้นี่ลูกจากลวงบ้างอ่ะพ่อ
มันอยู่ลึกไม่วะนะ
เอาเดี๋ยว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 
มันอยู่ลึกไม่อ่ะ
มันอยู่ที่ไส้นะซ้ำ
มาอ่าทำไมต้องกำกำลง บางทีมันอยู่จมลงไปนิดนึง อ่านี่มาเลยนี่หน่วยหน่วยเล็กแต่ว่า
เอานั่นเจอแล้ว ไหนอะซ้ำ
อืมเนี่ยยกมาจากหัวไม้
เล็กไหม
อยู่ที่นะซ้ำซะ ถูกขอบแต่ก้อนหิน
อย่างเดียวผมผมตรงนี้นี่เดียวนี่ ตรงนี้เดียวผมผม
เนี่ยตรงนี้มาผมเร็วไม่ใช่เดี๋ยว
นั่นเลย
ไอ้เงี้ยลูกไม่พบเลย
เอาแต่สุกี้นะ
ว่าไป ว่าทำยินอะไรนี่ นั่น
ว่ามันอยู่ใต้หินเอาเอาเจอเฉย
อันไหน
เฮ้ยเรานึกว่าเป็นก้อนหินเราก็ว่าเออหรือว่ามันอยู่ใต้หินก็เลยยกหินขึ้นมาดูเอ้ย เออไม่นอนอยู่ข้างบนเลย
อ่านี่ พบเร็วนะพวกนี้
อ่าปอบเร็วไม่
เราไม่นอนอยู่ข้างบนเลยก็ลงเลยกันเนี่ย
อ่า
เดี๋ยว
มันถ้าว่าเป็นนี้นะมันด่างๆครับผมมันดึงมันออกหลื่นๆเลย
มัน
อืมอันนี้ขวดแน่นอนเลย
อืมดูด้าน เนียนเนียน
ไม่ใช่แค่ไหน
พ่อเลย
นั่น
นะ พ่อก็นะอือนุ
อืมนี่ตัว
เออว่ะ
พ่อเรา ลบก่อนนะ
ไม่รู้ว่าเล่ว่ามันเบื่อ
เออพ่อก่อนไหมพ่อเดี๋ยวมันแม็ด
ไปเล่ว่าเป็นอะไรนะ
นั่นนะ
มาเนี่ยถึงกับคอยมาไอเนี่ยอะไรวะ
ไม่ได้
ยี
ปอปอ
ไป
เดี๋ยวเราเอาไปแค่นี้ก่อนเนาะไปดูว่ามันคืออะไรนี่ก็เยอะแล้วนะ
อ่า
เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่วายบนโดนว่าเดี๋ยวเพื่อมันที่โง่ยังโง่
เอาเอาอันเล็กถุ่มก่อนนะซ้ำ
เอ๊ะฮะ
นี่อันเล็กๆนี่เอา
ลอยไป
อย่างนั้นเด็กๆโอ้ย
เออเดี๋ยว
เนี่ย
โอ้ย
อันเล็กๆเราเอาไปปล่อยก่อนนะ
อ่าปล่อยดีอ่ะ
เอา
มาอย่างนั้นมันคว้างเองมันเลยนะ
เออ
นี่
ว่าเราฟังเราไปเหรอ
ลอยมา
ปล่อยก็ได้นะตัวตามัน
เออ เออก็จะมา
ไม่ใช่ใช่มังไม่ฐานนี้ตัวเล็กเดียวมาอยู่มั้ย
พอเลยไม่รู้ไหม
ไม่แน่
ไม่มี
ตัวเนี้ย
ไม้ตัวนั้นใช้ได้
จะได้จะได้
ได้อยู่นะ
ต้องปาไปเลยเอาขึ้นนะ
เอาโดนนู่นไว้มานี่ เดี๋ยวมีรุ่น
ไม่จะไปขึ้นไปก่อน
พี่โลเอาไว้ตัวใหญ่จัง เดี๋ยวเรากลับเอากลับบ้านก่อน เอากลับบ้านไปดูก่อน
จ่ายเวลาตอนกิน
ไม่ใช่ไปดู
จ่ายเวลากี่นาทีได้เนี่ย
ถ้า
ห้านาทีได้ว่ามันนะ
เออถ้ากินไม่ได้ถ้ากินไม่ได้ก็ค่อยเอากลับมาบ่อยแต่ถ้ากินได้ก็
คอยดู
จัดการ <laughs> เดี๋ยวเรากลับไปนั่งที่เดิมก่อน เย้
เฮ้ย
เป็นยัง
หัวหน้าอย่างนี้เลยนะ
แสดงว่าห้ามไม่อยาก
ห่างห่างจากบ้านเนี่ยบ้านอยู่ตรงนั้นทุกคนน้องก็ห่างจากบ้านมานิดเดียวเองพายมา
เออหน้าอย่างนี้นะ
พอนาซ้ำหลวงเลยเหรอ
อ๋อตรงนี้
นี่
นี่หนอกเนี่ยอย่างไรดิ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเนาะ
พลาดเลย
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อน
ขึ้นไปบนก็ได้เดียวแต่ท่านอ๋ออีตายอ่ะ
เนี่ยนะอันนี้เดี๋ยว
อ๋อ
อันนี้เราก็เก็บกันขึ้น บ้านก่อน อ้ายตัวใหญ่ๆเลย
ไม่เอาน้ำ
นี่ตอนนี้เราก็ถึง
เดี๋ยวจะไม่เอาน้ำก่อน
จะถึงบ้านกันแล้ว
นะเอาน้ำมาเท
เออพอเอาน้ำก่อนไหมเดี๋ยวพอค่อยลงมานะ ไง นี่ก็ถือ
ตัวเรา
ได้ ไม่เห็นเลยนะ
เฉลย เราไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว เขาเรียกว่าหอยพอกทะเล <laughs> ซึ่งซึ่งอะไรวะ ซึ่งไม่เคยกินเลย พอเคยกินไหม เคยเห็นไหม เคยเห็นไหม เออ นาซ้ำอ่ะนาซ้ำเคยกินไหม ต้องสัมภาษณ์ชาวทะเลนะฮะ
ไม่เคยกินกัน
ไม่เคยกินกัน เคยเห็นไหมนาซ้ำตัวนี้
เห็น
เคยเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นแต่ว่าไม่รู้จัก
เออ <laughs> ปออะ
ไม่รู้จักกัน
ถึงเคยเห็นไหม
เห็นเลย
เห็นตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนว่าทำเมนูอะไรได้บ้าง นี่ เดี๋ยวมาทำเมนูอะไร เดี๋ยวต้องถ่ายให้ดูอีกที เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ
บอกว่าก็เจนามก้อนมาไปก่อน
อ่ะ ใครรู้จักเมนูอะไรอร่อยอร่อย คอมเมนต์มาได้นะ แนะนำกันมาเลย เห็นบอกว่าเราอ่านใน Google มาถิ่นกำเนิดอยู่ ที่จังหวัดตราดเหรอ สำหรับเราเราว่าเราเพิ่งเรา เพิ่งเคยเห็นนะ เพิ่งเคยเห็น ยังไม่เคยกินเลย ไม่นึกว่าทะเลสงขลาก็มีเหมือนกัน
โอ้ย
โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราลองให้แม่ทำดูเนาะว่า แม่จะทำเมนูอะไรให้เรากินเนาะ <laughs> แม่ แม่ต้องทำเรียนลูกแรกมาในคลิปเรียวนะว่าแม่ต้องทำเมนูอะไรให้เรากิน <laughs> เอ้ นู่ผัดกะเพราผัดพริกแกว่า <laughs> โอเคลากันไปก่อนแค่นี้เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ บ๊ายบาย